อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ลูกมาเพิงมาผ้าย่ำพอย่ำแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกจังได้พากันมา ลูกหลานก็มีดอกไม้ย่ายนี่ละ สามโตก็ดีสองโตก็ดีของรางวัลที่หนึ่งก็ดี ก็ขอให้มาในมือนี้ในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อตายายเอ้ย
สาธุสาธุ
ขอให้เมตตาลูกหลานมาเพิงมาผ้าเด้
ค่ะท่านผู้ชมนะคะที่หลักกิโลวันนี้นะคะ ก็มีอาจารย์จเด็ดนะคะแปดห้านะคะงวดที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ให้เข้าเต็มเต็มตรงๆนะคะ ที่หลักกิโลตอนนี้ก็กำลังทำพิธีนะคะ พิธีอาจารย์ก็จะเป็นตอนกลางคืนนะคะรอติดตามทาง YouTube มณี channel นะคะรอติดตามรอรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สาธุสาวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาละหัง อาโลปิเต ตาจันก็ดีตาเซก็ดียายมีก็ดี ลูกมาเมื่อนี้กับพี่กับน้องเนาะพี่น้องเนาะ ลูกมาขอเลขมงคล งวดประจำวันที่สามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหก สีออกนี่ละน้ำพอ ปีใหม่นี่ละ ก็ขอให้ได้ให้ดีขอให้ พี่น้องอยู่ไกลก็ดี ที่เพิ่นยังมั่งมึงอยู่ หรือว่าเพิ่นยัง ศรัทธาในบารมีของตาของยาย ดีก็ขอให้มางวันนี้ได้ขันน้ำมนต์ของลูก ลูกมาขอเลขมงคลสามตัวของรัฐบาล สองตัวก็ดี รางวัลที่หนึ่งก็ดี ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อตายายขอให้โปรดให้ผายใหญ่ค่ายใหญ่เสื่อม ใหญ่อับให้อายเขาเด้อตายายเอ้ย ลูกมาเด้มือนี่ลูกมาเพิงมาผ้าเด้ จากสิมาขอโศกขอลาบใส่ปีใหม่นี่ละ ขอให้ตาให้ยายขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง ขอให้ หัวหมูหัวหนึ่ง ไก่คู่หนึ่ง ผลไม้มงคลเก้าอย่าง พร้อมน้ำส้มน้ำหวาน พร้อมอาหารของข้าว พร้อมหมากผู้บุรี
ในทางกล่องผมเบิ่งเท่าไหร่ก่อน
สำคัญนี่แหละ ครับตอนนี้อาจารย์นะครับได้
อย่างนอกครับ
ของเส้นของไหวบ่
เอามาให้อาจารย์
ของโบราณครับ
เป่าได้เฮ็ดได้
อาจารย์เกี่ยว ในขันน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชม
ครับ คุณผู้ชม อืม ลงละ ลงละ
นะครับก็ได้นำลงไปไว้
สักครู่นะครับของพิธีส่งเยี่ยมนะครับ
แอดนี่อ่าบ่
เลขตัวใดนะครับ
เร็วแห้ง มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์สรุปให้นะครับคุณผู้ชมเด้อ วันนี้มาแล้วได้แล้วตัวหนึ่ง
อันนี้หลักหน่วยเนาะ
หน่วย หลักหน่วยนะครับได้มาแล้วนะครับสี่
หลักสิบได้แล้วนะครับโอ้ยงามแห้งครับท่านผู้ชม สวยงามมากนะครับจะเป็นเลขตัวใดนะครับท่านผู้ชม
เลขหกหรือเลขเก้านะครับผม
ครับรออีกสักครู่นะครับอาจารย์สรุป
ให้ให้เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะเบิ่งผู้ควรตาครับมาแล้วมาครับ ตัวนี้หลักอะไรครับ
หลักร้อย
หลักร้อย
หลักร้อยนะครับ
หลักร้อยนะครับมาแล้วให้อาจารย์สรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะ นี่ให้อาจารย์สรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ชมลง ขาดการหมายว่าเลขที่อยู่ใน นี่นะครับ
มาแล้วนะครับ
เอาช่วยกันพิมพ์นะ
ตัวเลขออกเร็วมากเลยนะครับ
เพิ่นข้าวให้มันว่าแล้วก็สิอันเพิ่นว่า
ขอบคุณพี่น้องที่มาดูเด้อ
โอ้ยงามแท้เนาะ เลขเนาะครับผม
เหมือนทุกเที่ยวนะครับ
เที่ยวนี้
เนาะ
ใช่
บ่ได้เราลดคือทุกเที่ยว
นะครับแมนก็
ยศลงปุ๊บได้เลยงวดนี้
ตัวเดียวครับตัวเดียว
คนสุรินทร์ทีวีนะครับตรงให้มีหนึ่ง นะ เอฟ ซี ผมดูด้วย ดูจะจั
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม
ดูชัดๆนะครับ
มาครบเลยด้วยค่ะเหลือสองตัว
เป็นพ่อสบทวนเป็นพ่อสอปีนี้บนะครับท่านผู้ชม
กลาง
พิจารณาเอานะครับ เอาเสนอตัวแค่แนวทางเท่านั้นเด้อนะครับผม
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
มักไผมักมัน
สี่ได้แล้วนะครับ
เออพี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะครับผู้ใดเห็นเป็นเลขตัวใดนะครับ ใส่กันพิมพ์ใส่กันพิมพ์เด้อ
คือการพศนี้
จะเป็นพ่อสอบ
งวดนี้ผมว่าพศเลยล่ะเหรียญนี้ยังก็ได้ให้มีหนึ่ง
แมนบอกถือคนทีวีบอก
นี่เด้อค่ะ
เล่นยังเล่นยังก็ได้ให้มีหนึ่ง
บนล่าง รอค่ะ รออาจารย์เขียนให้เด้อค่ะ รออาจารย์เขียนให้ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะค่ะ
สมาธิแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
สาธุสา ธุนะครับ
อ่าครับเลขใดก็เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นิดนึง
เดี๋ยวอาจารย์สรุปให้ทีหนึ่งนะครับ
สวยมาก ได้เร็วมาก เอฟ ซี นะครับ คือไม่ได้อดหลับ
เป็นเลขตัวไหนนะครับพิมพ์พิมพ์ให้หน่อยเด้อนะครับ
เป็นกำลังใจผมนะครับ
ได้โชคลาภนะครับ
ตัวไหน
ใช่แล้วนะครับมันหนาวพี่น้อง หนาวนะครับ
คนดี
เป็นหกหลักเลยครับ
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเก้าเก้าหกหกนะครับ
ต้องรอประมาณ ครับถ้ามามั่นใจไปได้เพราะว่า
ผมว่า งวดนี้ทำได้เร็วกว่าทุกที่ทุกเที่ยวเลย
อาจารย์เขียน เขียนเลขต้องรอต้องรออาจารย์
โอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ชมพิมพ์สาธุสาธุกันเข้ามาเด้อ ใครชมคลิปนี้พิมพ์สาธุสาธุนะครับ
มาจะมาอภิวาจักขุยะกาปะนะมะ ที่โชคลาภสังฆังบัติที่โชคลาภ พุทธังบัติที่โชคลาภธัมมังบัติที่โชคลาภสังฆังบัติที่โชคลาภ
สาธุ
พุทธังบัติทีุ่โชคลาภธัมมังบัติที่โชคลาภสังฆังบัติที่โชคลาภ
สาธ
ก็ขอให้เลขมงคุลที่ข้าพเจ้าขอวันนี้ก็ขอเป็นโชคเป็นลาภเด้อขอให้มีสิ่งดีๆข้าวดีน้ำดีนาดีผลดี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 เจ๊เจ๊เจ๊เด้อครูบาอาจารย์
สาธ เจียเจียเจีย
ก็ขอให้ลูกหลานของครูบาอาจารย์อาจารย์
สาธุสาธุสาธุ
แม่นางที่สุด อาจารย์ฝันฝันมือสองมือเด้อ
ครับ โอ้ฝันอาจารย์ฝัน
ฝันด้วยอ่ะ
อืม
นะครับความฝันของอาจารย์เนาะ
ฝัน อาจารย์ฝัน
ครับ
ฝันว่า ครูบาอาจารย์มาหา
ครับ
ฝันว่าครูบาอาจารย์มาหาโอ้ลูก งวดนี้สิ สู้เขาได้บ่นะว่า
ครับ
อาจารย์ฝันเนี่ย
ครับ
เมื่อวันนี้ก็เลยว่า มันเป็นหยังล่ะปู่นะว่า มันสิสู้เขาได้บ่ลูกนะว่า เพราะว่า มันโตไปเอาเลขก็บ่คือเขา คือจังเลขที่มันสิออกดอกพะนะว่า โอ้ยเราสิออกตัวใดปู่พะนะว่าก็ซั่น คันก็ซั่นผมก็บ่ต้องไปขอดอกพะนะว่าผมก็เอาเลขที่ปู่ฝันนี่ไป ให้รถเปียงพะนะว่า
ครับ ครับ
แล้วที่นี่ก็ว่าโอ้เลขมันสิออกมันมี มันมีอยู่สามตัวมันแย่งกันอยู่พะนะว่าแต่ว่าบัดนี้ เลข ว่าเว้าเว้าตามความฝันเนาะ
ครับผม
ว่า ที่สู้เขาได้บ่ล่ะลูกเอ้ยพะนะว่าเจ้าของคือ บารมียังน้อยแท้พะนะ
อืม
เออเพราะว่าก็เลยว่าเอาปู่ผมก็เป็นคนดื้อปู่ผมก็อยากมึงคือกันล่ะมันสิไปฮอดไสก็เลยว่าจังซั่น
ครับ
แต่ว่านี่ อันนี้ก็ได้ตื่นขึ้นมาประมาณจักตีสองตีสามนี่แหละ ก็มื้อรุ่นก็มาฝันอีกเพิ่นก็มามาฝันสิสู้เขาได้บ่เนาะเพิ่นก็นั่งยิ้มนุ่งอยู่คือยังเอ่อ คือยังผู้ใหญ่มือเด็กน้อย
ครับผม
อ่าเล่นกันจังซี่นะเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็มา ฝันเนาะด้วยความฝันของ ของจานจานก็เลยฝันเอ๊ะเป็นจังไดเนาะสิสู้เขาเจ้าได้บ่เนาะว่าเนาะว่า
ครับ
เลข เลข ที่นี่ก็เลยว่าเอ้า สู้ได้บ่ได้ก็เฮ็ดจังไดพี่น้องก็ อ่ายัง อ่าผู้เพิ่น อ่าฮักมักก็ยังมีอยู่ในผู้ก็เลยเว้าจังซี่ นี่ก็เลยว่าเอ้าก็ ลองมึงเด้อลูก มันมีหยังก็ต้องงัดออกมาใช้คันบ่ซั่นมีแนวใดก็ ร่ำเรียนมาแนวใดมันเป็นจั่งใดก็ต้อง อ่า เฮ็ดได้ดีที่สุดนั่นล่ะ เลยว่าเลยเลยความว่า อ่าเว้ากับเพิ่นเนาะ นี่ก็เลยว่า นี่ เลข แต่ว่ามื้อนี้ อาจารย์นั่งรถมาอาจารย์ก็บ่ฮู้เลยว่าอาจารย์สิได้ตัวใดเป็นจั่งใด อืมก็บางทีก็ ก็เลยเว้าสู่ฟังว่าแล้วแต่ ศาลปู่ตาเพิ่นสิให้จังมาเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้จังซี่ล่ะจังสิเห็นนี่ล่ะ
ครับ
ก็ขอโชคขอลาภกับเพิ่นก็เพิ่นก็ให้มาจังซี่ อาจารย์ก็เชื่อมั่น ในสิ่งที่เพิ่นให้ อาจารย์ก็เพราะว่าอาจารย์ก็ เป็นผู้ขอ เพิ่นขอมาจังซี่เพิ่นให้จังซี่ ก็ต้องเอาจังซี่
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ บ่ฮู้ว่า ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดหรือจั่งใดตั้งแต่นั่งรถมาเลยเดินทางมาก็บ่ฮู้ว่า สิได้ห้าได้หกได้เจ็ดได้แปดได้สี่ได้เก้าได้สามได้หยังบ่ฮู้เลยนอกจากว่ามาจากขอจากขันน้ำมนต์นี่แหละ บอกเลยว่า ว่า เด็กปู่เพิ่นมาบอกว่า ปู่เพิ่นก็มามาในความฝันนั่นล่ะก็ฝันเนาะแนวฝันเนาะมันก็ฝันไปทั่วเนาะ แนวคนก็อยาก เอ่อ ปู่เพิ่นมาบอก ปู่เพิ่นมาบอกว่าสิสู้เขาได้บ่ล่ะลูกเอ้ยเพิ่นว่าเลขงวดนี้นี่มีแต่ อ่าเลข อ่าเด่นๆเด้เพิ่นก็ว่า เพราะว่าแต่ว่าเพิ่นว่า ได้ยินมาว่า เลข เลข เลขมันสิออกตัวนั้น มันสิออก มีสิทธิ์ออกมีสิทธิ์ออกหลายก็ตัวนี้
ครับ
ในความฝันน่ะนะ เลยว่า
ไอ้ไอ้ตัวตัวนั้นนี่อาอาจารย์พ่อว่าออกมาได้บ่ครับว่าเป็นตัวไหน
ฝัน โอ้เลขตัวนี้มันก็แล้ว เรียกว่า มันก็อาจารย์ เขียนให้เนาะ
เขียนให้ก็ได้ครับ
ก็ได้อาจารย์
เพราะว่าเนี่ยมัน
สองสี่สองห้าเจ็ดสอง
เพราะว่ามันมันมันสิออกเพิ่นว่านะ
ครับ
บัดนี้อาจารย์ก็เลยดื้อดื้อก็เลยว่ามันแม่นบ่ปู่ผมก็อยาก
อืม
ผมก็เลยว่าก็เลยว่านั่นก็เลยว่าอยาก ก็เลย
เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับ
ได้วันนี้นะครับ
วันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับงวดประจำวันที่สามสิบเดือนธันวาคมนี้นะครับ
หนึ่งเลยนะครับ ที่อาจารย์จัดให้นะครับ นะครับเอฟ
หกเจ็ด
ซี หกเจ็ดอืม
เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับ
นี่นี่คืออาจารย์คือว่าอาจารย์ คือว่าอาจารย์ดันเฉยๆนะ
ครับ
ดันแต่พูดว่าคือว่าอาจารย์ก็ คืออาจารย์ก็เชื่อมั่นในในเลขขันน้ำมนต์ของอาจารย์
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็ได้เฮ็ดจังซี่อาจารย์ก็เลยว่า คันเลขนะ
ครับ
สูสีมันมันเกินกันบ่เกินแต้มหนึ่งดอกเลข
ครับขึ้นลงบ่เกิน
แม่น
กินกันไม่เกิน
บ่เกินแต้มหนึ่ง แต่ว่า อาจารย์ก็ชอบอยู่เลข แนวแนวนั้นหรือว่าที่ว่า
เลขไหนพิมพ์เลขนั้นนะครับ
เก้าเก้าหกหก
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง
เปลี่ยนคันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนบ่เกินแต้มหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เพราะว่า
หกหนึ่ง
ครับ
หกหก
แต่ว่าอาจารย์ก็พยายาม
เก้าเก้า
เก้าเก้าหก
วันนี้ตัวนี้หรอก
วันนี้นะครับเนี่ย
อ่ะนะครับท่านผู้ชมแคปแคปไว้เด้อนะครับผม
หนึ่งหนึ่งไม่มีนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้ลงยันให้นะครับท่านผู้ชม
เก้านะครับ
เก้าหนึ่งหกให้ซ้ำหนึ่งเนาะ วงกลมเลย
ที่ดู เลขเขียนเลย
ความเชื่อส่วนบุคคล
นะครับ
นะครับ
วันที่สามสิบธันวาคม
ก็ลอตเตอรี่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยังไง
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
หกมา
เดี๋ยวเขียนดีๆวะเนาะ
ครับผม